สวัสดีค่ะซายเซฮายค่ะ ตอนนี้นะคะกำลังกินแหนมเนืองค่ะ อันนี้ซื้อมาจากที่อุดรนะคะ หลายวันแล้วก็เลยได้โอกาสกินวันนี้ ก็นี่ค่ะกำลังกินเลยค่ะ รองท้องตอนเย็นนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำ อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ
ไม่รู้
อ่าซื้อปูมาค่ะ เดี๋ยวจะอ่อม
เฮ้ยไม่ใช่
อ่องอ่องเขาเรียกว่าอ่อง
หลน อ่องปู
อ่องปู
อืม
เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะกินข้าว เอ้ยกินไม่ใช่สิเขาเรียกว่ารองท้องเนาะกินรองท้องแล้วเดี๋ยวเราจะทำอะไรกินอยู่บ้านเปียกกันวันนี้ค่ะ เดี๋ยวตามทรายไปดูกันดีกว่าว่าวันนี้ทรายจะทำอะไรกินเนาะอาจจะมีหลาย ๆ อย่างด้วย กินข้าวกัน อุ้ยอันนี้อะไรเนี่ยนี่ใช่
เดี๋ยวพี่มาปิดคลิปนี่นะ
อ่องปู
ไหมที่เราจะอ่อมปูกันวันนี้
อ่อง
อ่อง
ทำอ่องปูนาย
อ่อง อ่องปูนานะคะ
ปูขุดนะนี่
อันนี้คือปูขุดเหรออุ้ย
ใช่
ใช่
ดีอ่ะเพิ่งเคยแบบเห็นแบบปูขุดเด้อ ส่วนมากก็จะเป็น
ซื้อมาแล้วเนี่ย
ปูที่เขาเดินออกมาจากรูแล้ว
เท่าไหร่เนี่ย
สามไม้ห้าสิบ
ไม่ล้างเหรอ
เอาเขาเพิ่งเคยเห็น
เดี๋ยว
เอาก็จริงๆ <laughs> ปูขุดเนาะมันก็ไม่
เหมือนกัน ปูขุด
มันยังดิ้นๆอยู่นั่นน่ะ
เหมือนกับ ดิ้นอยู่
วันนี้ได้มากี่
โอ้ยคนคน
มันยังดิ้นๆอยู่
ไม้
คนเก็บก็เก่งเก่ง
หกไม้
อืมวันนี้เรา
ร้อยหนึ่งน่ะ
โอ้ถูกมากเลยเนาะ
ถูกมากเลย
อู้เพื่อเขาจะขุดได้เนาะ
ถูกมาก
อุดหนุนเขา อุดหนุนเกษตรกรอุดหนุนชาวบ้าน
นี่เลยจ้า
อุ้ยอะไรอ่ะ
นี่มาแรงแข็ง
แมงแคงไง
อุ้ยอยากกิน
แมลงแคงนะเนี่ย
ตำแมงแค
หอม มันหอมแท้
ง
โคโค
หอมหอม
โคโค
เดี๋ยวโคโคโค
โคแล้วก็ตำบอก
โคกินกับเกิน
บุเร็ว โคแล้วก็กินกับเกลือ
อ๋อ โอเค
อืม
อ่ะตอนนี้เอาปูไปล้างก่อนนะคะ
ปูไปล้างก่อนเนาะ
ไปไปเอาปูไปล้างมา
เรามีนี้ด้วย เด็ดเดียว
แม่ค้าขายปลู
เราไม่ต้องเอาสไลด์มานี่เลยบอก
อืม กับปูปู
บ่บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
ปูนี่แหละที่เขาเอาไปดองไส้ตำมะฮุ่งน่ะเอาไปตำที่ตำมะฮุ่งอ่ะ
อืม
สดๆน่ะถ้าเอาสดๆให้มันดิ้นๆนะตำส้มตำเสร็จปล่อยมันวิ่งอยู่ในครกเลยอ่ะ
มันตายหมดแล้วนี่
ปล่อยมันวิ่งอยู่ในส้มเอ่อ
เอ็ดเอ็ด
เราต้อง
มะละกอ
คือปู
เอาไอ้นี่
ส้มตำอ่ะ
ปูปูไต้อะ
เออปูไตปูไตในมะละกอในตำมะฮุ่งอะไรครับแซ่บขึ้นอย่างนี้ฮะ
นี่มันต้องเอาขา
เอาออกหมดเลยบอก
ใช่เอาออกหมดเลย มันเป็นขี้ดินนะเนี่ยแล้วต้องเอาไอ้นั่นฝอยขัดมาขัดไหม
ใช่มันเอาฝอยมาขัดนะ
ไปเดินไปดูซิหลังบ้านเดี๋ยวก่อน ขัดเนี้ยไม่จะไม่ออก
โอ้
ไปเอาฝอย
นี่แค่นี้ก็ได้แล้วทราย
อืมได้แล้วเออ
มันต้องเป็นธรรมชาตินี่
นี่ แล้วก็เราก็ล้างได้ได้อยู่ในระดับหนึ่งเนาะ
อืม
แม่
จ้ะ
จ้ะลูก
เก้าอี้ ก็คือเมื่อยหลังระบาดนี้นะเก้าอี้ นี่จะเป็นขี้ดินนะคะ เราเลยต้องล้างก่อน
เดี๋ยวจะสัมภาษณ์น้องทรายเคยเคยทำไหมอย่างเงี้ยฮะ
ยังค่ะครั้งแรกค่ะ
เหรอนึกว่า
ใช่
เสด็จแม่ไม่ให้ทำ
อุ้ยใช่ค่ะส่วนมาก
เป็นเป็นผู้ดีเก่าหรือเปล่าเนี่ย
<laughs> เป็นผู้ดีเก่านะคะสมัยนี้
ก็ปลอมตัวมาอยู่แถวๆนี้เลยก็มาขุดปูมาอันเก็บป่าเก็บหอย
หม่อมแม่เห็นไม่ได้นะคะเดี๋ยวหม่อมแม่ว่า
เออ
นี่ต้องแอบนะ หม่อมแม่ไม่รู้ว่าทำช่อง
นะ อะไรวะ เออไม่ให้แม่กด subscribe เลยเนาะ
แล้วมันนะคะแล้ว
เดี๋ยวต่อไปเราก็จะเลือกกระดองที่ใหญ่ๆ เพื่อที่จะเอาไปย่าง
โอ้ยเย็นกับตัดละ
แต่เราก่อนหน้านั้นก่อนที่จะไปย่างเราต้องเอามันมันออกมาก่อน รวมมันใส่เข้ารวมกันแล้วก็ใส่ไข่ลงไปนะคะ
จาน
แล้วก็ปรุงรสบ่
แล้วก็ปรุงรสจ้า
จานลอง
อืม
นี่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 เนี่ยเนี่ยเนี่ยเขาเรียกว่ามันปูเราก็ใช้ส่วนนี้ค่ะ
สุกแล้วบ่นะ
ในเอาขูดออกแล้วก็
เออสุกหลับกินด้วย
เอาผสมไข่ก่อนปรุงปรุงปรุงแล้วก็ยัดใส่ไปที่เดิมนะคะ แล้วก็ย่างอุ้ยอร่อยมาก
โอ้แต่ปั้นมันน้อย
นี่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 
ไปส่องไฟมาเลยเห็นด้วย
เห็น
ขูดแบบนี้เลย
อืม
โอ้ย
เราบ่เคยเห็นเนาะเราบ่เคยเอ็ดน่ะนะ
ทีนี้ก็เอานี้ออก
ปกติก็ดึงปูแล้วก็มาจี้กินเลยหั้นนะ
เออ
บอกค่ะนี่ตำพร้อมก็ได้
อืม
ตำแล้วก็ไอ้ตองเอาแต่ไอ้ข้างใน
เนื้อมันจะเยอะค่ะ
เนี่ยอ่ะเดี๋ยว
ที่มันมัน
อืม
เราก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยนะคะ
อ๋อป่น
ไม่งั้น
แล้วก็เอานี้ออก
คือมันเป็น
แล้วก็เราก็เลือกเอากระดองไปล้างแต่
ไอ้ผู้เฒ่าก็จะพาเฮ็ดแต่ก่อนนะ แบบ
อืม
ว่าเลือกเอากระดองใหญ่
แต่ซึ่งมื้อนี้มันอะไรมันก็วิวัฒนาการไปใหม่เขาจะก็มักง่ายพร้อม
อืมโอ้ยมัน
อันนี้เนี่ยเป็นอาหารแบบว่าเอออร่อยนะครับแต่มันต้องใช้
มะยม
ความพิถีพิถันหน่อยนะครับในการ
ไปดอง ได้การ
ทำ
แมนค่ะ
ถ้าจะเอามาย่างเลยมันก็รสชาติมันก็อร่อยเหมือนกันแต่ตัวนี้เอามาเขี่ยเอาแต่ไข่มันด้วย
ๆมันมันมัน
ใช่ค่ะ มันมัน
เอามันเอามันมันเนาะไม่ใช่ไข่มันเนาะมันก็บ่เคยกินคือกัน
อ่ะวันนี้ล่ะ เดี๋ยวได้ชิมกันเด้อ
อืมก็มาเขี่ยเขี่ยอย่างเงี้ย
เลือกเอากระดองใหญ่ไว้
หอม
หอมมาก อันนี้คั่วแมงแคงกันค่ะ เดี๋ยวตอนนี้คั่วกำลังเอาใส่ใบ
เฮ้ย
อ่าใบเตย มันจะได้หอมหอมแค่นี้ก็หอมมากแล้วนะ แมงแคงนี่โอ้ยหอมเลย พี่แขกเคยกินไหมคะ
เออเคยครับเคยนี่แหละของชอบไปแหละ
เหรอคะ
ก็ก็พี่เป็นคนซื้อมา
<laughs> พี่เป็นคนซื้อมาบะ
เออซื้อมาฝาก
โอ้ย
แล้วยังว่ามันมักกลิ่นนะเนาะอันนี้ใส่ใบเตยเข้าไป
เนาะ
ใส่ใส่ใส่ใบเตยเพราะว่าอะไร
เพราะว่าจะให้มันหอม
ให้มัน
ไม่ให้ให้ไม่ให้กลิ่นแบบ
อ๋อ
ขาวใช่ปะ
อืม
กินของแมลง
นี่ ถ้าเป็นทุกทีที่ทรายกินน่ะทรายจะชอบแบบตำ ตำแมงแคงอุ้ย เป็นตะแซบใส่พริกใส่อะไรนะ
อืม
หลายๆอย่างเข้าไป มันจะหอมเหมือน
หอมนั่นแหละเหมือนน้ำพริกน้ำพริก
น้ำพริกอ่า
น้ำพริกแมงดา
แมงดาใช่
รสกลิ่นมันจะคล้ายๆกันเอาให้มันสุกเลยนะเดี๋ยวต้องมีเกลือด้วยเอาเกลือมา
อันนี้เขาเรียกว่า เขาเรียกแมงดาตัวน้อยใช่ไหมเนี่ย แมงดาเหมือนเทียบไง
คล้ายๆแมงดาคล้ายๆแมงกลิ่นมันกลิ่นมันจะ
แมงดาน้อย
แหงเขาเรียกแหงกลิ่นมันแหง กลิ่นกลิ่นมันขิว
ไหนอะเกลือ ได้ครับ
เอาสักครู่สักครู่สักครู่
เดี๋ยวเรามาชิมกันดีกว่า เดี๋ยวรอให้มันหอมๆกว่านี้ก่อนเดี๋ยวใส่เกลือเข้าไปด้วยค่ะ ต้องรีบนี่นะ เดี๋ยวไหม้ ใส่เลยยัก เชฟ
ไม่ต้องใส่เยอะนะเดี๋ยวใส่รสดีมันค่อยจะอร่อย
โอเค นี่ใส่เกลือเข้าไป
เดี๋ยวไม่ต้องใส่แล้วรสดีอ่ะเนี่ยเกลือ
นะ
เอออร่อยแล้ว
ให้เอาไปเจอกัน
ครับผม
โอ้
โอ้ย
เอาไป
ใส่ไข่ลงไป
อืมไข่เป็ดสีสวยมาก
อืม นี่
อืม ตีนะคะ
เดี๋ยวมาลองชิมกันเถอะ เดี๋ยวเราจะเอาตัวนี้นะคะ ไปใส่ในกระดองปูแล้วก็จะไปย่าง เดี๋ยวไปดูตอนย่างกันค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวเราเอาไปย่าง ไข่เข้าไปเยอะๆใส่ใส่ล้นเลยเออมันจะฟูเนาะไข่เนาะ
อืม
อืม ว้าว
นั่นนะ
อืม
ผู้ใดคือเอาเข้าร่วมให้
นี่ค่ะ แล้วก็เรียบร้อยเราวางไว้อย่างนี้เดี๋ยวรอมันให้มันสุกนะคะ มันก็จะเหลืองหอม อร่อยแน่ๆเลย เดี๋ยวเรามาชิมกันกันเนาะค่ะ โอเค
อื้อหือ
มันเดือดมันเดือด
อืม หยดติ๋งๆเลยอะ
เมนูวันนี้ค่ะ เดี๋ยวเราใครดูเมนูวันนี้นะคะ อยากทำกินนะคะ แนะนำค่ะ อร่อยมาก อันนี้ก็ทำครั้งแรกด้วย เดี๋ยวจะออกมาเป็นรสชาติยังไง มาดูกันนะคะ
นัวนัว
นัวไม่นัว นัวไม่นัว
อุ้ย อืมอร่อยมาก
เลิศ
ใส่ชิมด้วย
ได้
เป็นตามันเลย
มัน
อุ้ย
อุ้ย
เอาขึ้นหมดเลยใช่
เอาหมดเลยนะ
เอาขึ้นหมดเลย เพราะว่ามันเริ่มไม่
อืม
เนี่ยตรงนี้อีกหน่อยดีกว่าเนี่ย
แห้งหมดแล้ว มันเริ่มไม่แห้ง
เนี่ย
อุ้ย
แล้วใส่
ไม่ได้
แห้ง
เออไม่
อันเนี้ย อุ้ย นิ่ง อืม มาแค่เนี้ย
ไปเติมข้าว
อืม โอ้โห อืม ดี
มัน
อือหือ อุ้ยอร่อย อืม โอ้ มัน มันตัดดีมากเลยอะ
ใช่อร่อยมาก
อันนี้ก็เอาไปตำเนี่ย
เดี๋ยวไปส่งให้
นู่นนู่นหยิบเลย
อืม เอาแล้ว
แล้วแล้ว
ใช่นี่ไง
ก็แต่แล้วแต่คนมัก
อืม อร่อยมาก เฮ้ย
แต่ว่าไอ้ที่จะบอกเนี่ยจะตามตามตามแต่ละเอียดคิดว่าจะ
อร่อยจริงๆค่ะวันนี้
น้ำแล้ว
พี่นุแสดงว่าเนี่ย ห้ามทำกระดองพังใช่ไหม
ใช่อย่าเพิ่งทำกระดองพังเพราะว่าต้องใส่
นี่ไง อืมซุปผู้เฒ่าก่อนสุดละร้อยปีแล้ว
อันเนี้ย ตั้มอร่อยแล้วขอมีโซดาไหม
ร้านนี้เพิ่งเปิดเลย
ขอโซดา
เนี่ย
เออมามาขอโซดาล้างหน่อย
อืม
แต่ว่าแม่ไม่ใส่เยอะขนาดนั้นนะ
ดีมาก
มันมันใส่ทั้งกุ้งสด
อร่อย อร่อยมากไหมคะ
อ๋อค่ะ
ขอชิมหน่อย
เอาชิม
ขอชิมขอชิม
ชิม เรียกมาชิมแม่แม่วุ้นเส้นไปไหนละ
แค่แม่ไปชิมนะ
ครับครับ
อืม
อืมมันมาก
โอ้
ไปลองไปลองเมนูเด็ด
โคตรมันเลยอะ
ไม่ได้มีกินบ่อยๆ
อืม อร่อยมากค่ะ ดูดนิ้ว
อืม
อืม มา
นี่มันบอกแบบแบบ
นี่ล้างโซดาละแล้วก็จะ
อุ้ย อืมเดี๋ยวชิมนี้ก่อน
หอม โอ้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 เอาตั้ง
อือหือ หอมดีมากค่ะวันนี้ เดี๋ยว ไปกว่าบ๊ายบายนะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ทรายด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ